สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ เคยสงสัยกันหรือเปล่าว่า อดีตอันขมขื่นของเสาหลักเสียง uzui เทนเงนสมัยตอนที่เป็นนินจานั้น มีเรื่องเล่าความเป็นมายังไง แล้วก็ช่วงนี้นะครับ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับภาคย่านเริงรมย์บ่อยหน่อยนะ ถือเป็นการต้อนรับซีซั่นสองไปด้วย แต่แน่นอนว่าเนื้อหาที่เอามาเล่าในคลิปนี้ ไม่ได้มีข้อมูลเฉพาะจากมังงะอย่างเดียว แต่ได้มีการแปลจากแฟนบุ๊กเล่มที่สองอีกด้วย แน่นอนว่าอย่างน้อย ต้องมีข้อมูลใหม่ให้เพื่อนๆอย่างแน่นอน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปชมกันเลย แน่นอนว่าเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้ว ว่าในอดีต เสาหลักเสียง uzui เทนเงนคนนี้ ก่อนจะมาเป็นนักล่าอสูรนั้น เขาเป็นนินจามาก่อน เทนเงนเกิดมาในครอบครัวนินจาที่มีพ่อนิสัยไม่ดีเอามากๆ พ่อของเทนเงนนะครับ มีความคิดที่ว่า ลูกน้องนะเป็นเพียงตัวหมากเท่านั้น สามารถใช้แล้วทิ้งได้เลย ส่วนภรรยาก็มีหน้าที่คลอดผู้สืบทอด จะเป็นตายร้ายดียังไง ก็ไม่ได้สนใจเลย ขอเพียงคลอดผู้สืบทอดของเขาออกมาก็พอ ซึ่งตระกูล uzui นั้นจะแตกต่างกับตระกูลอื่นๆตรงที่ว่า ผู้ชายหนึ่งคนจะสามารถมีภรรยาได้หลายคน ซึ่งถ้าเราดูรูปของเหล่าพี่น้องเทนเงนแล้วล่ะก็ จะเห็นได้ว่า แต่ละคนน่าจะมีอายุไล่เลี่ยกัน ไม่ห่างกันมาก แสดงว่าพ่อของเทนเงนต้องมีภรรยาหลายคนแน่ๆ เพราะคนที่จัดให้เทนเงนมีภรรยาหลายคน ก็คือพ่อของเทนเงนนี่แหละ ถ้าภรรยาเยอะ ลูกก็จะเยอะตาม ก็จะทำให้มีผู้สืบทอดเยอะไปด้วย ซึ่งพี่น้องของเทนเงนนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด เก้า คน นับตัวของเทนเงนไปแล้วด้วยนะ และแล้ว ตอนที่เทนเงนอายุได้ สิบห้า ปี ความ dark ความขมขื่นของเรื่องราวนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น เดิมทีแล้ว ตระกูล uzui เป็นตระกูลนินจาที่ค่อนข้างใหญ่โต ตำแหน่งใหญ่กว่าตระกูลอื่นพอสมควรเลย อย่างเช่นข้อมูลที่มีเปิดเผยออกมานะครับ ก็จะบอกว่าตระกูล uzui เนี่ย มีตำแหน่งสูงกว่าตระกูลของฮินาซึรุซะอีก แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ตระกูล uzui ก็เริ่มตกต่ำลงเรื่อยๆ พ่อที่เห็นอย่างนั้นก็อยู่เฉยไม่ได้ ด้วยความร้อนใจที่ตระกูลกำลังตกต่ำ ก็ต้องหาทุกวิถีทางทำอะไรสักอย่าง จึงทำการฝึกฝนลูกของตัวเองทั้งเก้าคนอย่างหนักหน่วง ซึ่งดูเหมือนว่าการฝึกครั้งนี้จะหนักเกินไป ทำให้พี่น้องของเทนเงนตายไปถึงสามคนจากทั้งหมดเก้าคน ซึ่งตอนนั้นนะครับ สามคนนี้เนี่ยยังมีอายุไม่ถึงสิบขวบเลยด้วยซ้ำ dark มาก พ่อโรคจิตสุดๆ ฝึกจนลูกตัวเองที่ยังอายุเพียงแค่หลักเดียว ตายไปถึงสามคนเลย แต่การที่ลูกตัวเองตายไปสามคนนั้น ก็ไม่ได้ช่วยให้พ่อหยุดการฝึกนรกนี้แต่อย่างใด เขายังคงฝึกลูกหกคนที่เหลืออย่างหนัก และคิดการฝึกสุดพิสดารขึ้นมา นั่นก็คือการหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด โดยการจับให้ลูกๆมาต่อสู้กัน และฆ่ากันเอง ซึ่งลูกทั้งหกคนจะไม่รู้เลยว่ากำลังต่อสู้กับใครอยู่ คนที่อยู่ข้างหน้าเป็นมิตรหรือศัตรู ไม่รู้เลยซ้ำว่าเป็นพี่น้องของตัวเอง เพราะพ่อสุดเลวคนนี้ได้ให้ลูกของเขาใส่หน้ากากเพื่อปิดหน้าปิดตา จะได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ใครสู้กับใครอยู่ ตอนที่ฝึกจนลูกตายสามคนก็ว่าเลวแล้ว อันนี้เลวยิ่งกว่าอีก ซึ่งการต่อสู้ที่พ่อสร้างขึ้นมาครั้งนี้นะครับ ทุกคนต้องห้ามหันกันเพื่อเอาชีวิตรอด โดยที่ทุกคนนึกว่าอีกฝ่ายคือศัตรู ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนพวกนี้คือพี่น้องของตัวเอง จนการต่อสู้เดินทางมาถึงจุดสุดท้าย ตอนนี้มีคนเหลือรอดเพียงแค่สองคนเท่านั้น จากทั้งหมดหกคน นั่นก็คือเทนเงิน และน้องชายที่มีอายุน้อยกว่าสองปี เทนเงินนะครับได้ฆ่าพี่น้องของตัวเองไปสองคน และน้องชายที่ยังมีชีวิตรอด ก็ได้ฆ่าพี่น้องไปอีกสองคน ในที่สุดก็ถึงจุดตัดสิน จุดที่เทนเงินและน้องชายที่อายุน้อยกว่าสองปี ต้องต่อสู้กันเพื่อหาผู้เหลือรอดที่แข็งแกร่งที่สุด แต่หลังจากที่เทนเงินได้ฆ่าพี่น้องของตัวเองไปนั้น เขาก็ได้รู้ว่า จริงๆแล้ว นี่เป็นกลอุบายที่พ่อสร้างขึ้นมา ให้เหล่าพี่น้องต้องมาฆ่ากันเอง คนที่ต่อสู้ด้วยไม่ใช่ศัตรู นั่นทำให้เทนเงินตกใจและโกรธพ่อเอามากๆ เทนเงินที่รู้ความเลวของพ่อแล้ว ก็ได้เล่าความจริงให้น้องชายที่มีชีวิตรอดฟัง ถึงความโหดเหี้ยมและตรรกะสุดเพี้ยน ที่ให้ลูกต่อสู้กันเอง แล้วเก็บไว้เฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่น้องชายที่ได้รู้ความจริงว่า สองคนที่ตัวเองเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้น่ะ คือพี่น้องของตัวเอง กลับไม่รู้สึกอะไรเลย ที่ได้ฆ่าพี่น้องของตัวเองไป เลือดเย็นสุดๆ เทนเงินที่เห็นว่าตรรกะของน้องพังไปหมดแล้ว เรียกได้ว่าเหมือนพ่อเป๊ะๆเลย จึงตัดสินใจไม่ต่อสู้กับน้อง และพาภรรยาทั้งสามคนหนีออกจากหมู่บ้านทันทีโดยไม่รีรอ ซึ่งน้องชายที่มีชีวิตรอด ก็กลายเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนพ่อแบบไม่มีผิดเพี้ยน ทั้งเจตนารมณ์ คำพูด รวมถึงการกระทำต่างๆ เรียกได้ว่าเดินรอยตามพ่อแบบเป๊ะๆเลย ตรรกะเพี้ยนตามๆกัน ซึ่งแนวคิดของน้องก็ขัดแย้งกับเทนเงินมากๆในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความเลือดเย็น หรือแม้แต่แนวคิดเรื่องภรรยาเอง ก็แตกต่างกัน ของน้องนะครับ ภรรยามีหน้าที่คลอดเพื่อสืบทอดเท่านั้น แต่ของเทนเงิน ภรรยาถือเป็นคนที่รักและสำคัญมากๆ สำคัญกว่าชีวิตของตัวเอง หรือชีวิตของคนที่ต้องช่วยซะอีก ไม่แปลกเลย ที่เทนเงินจะตัดสินใจออกจากหมู่บ้านพร้อมกับภรรยาทั้งสามคนทันที แต่ถึงอย่างนั้น เรื่องที่ตัวเองเป็นคนฆ่าพี่น้องไปนั้น ก็เป็นความจริงที่ไม่อาจย้อนกลับไปได้ เรื่องนี้กลายเป็นปมในใจของเทนเงิน เทนเงินรู้สึกหดหู่ และเศร้าใจมากๆ แต่ก็ได้ภรรยาทั้งสามคนนี่แหละ ช่วยเรียกสติเอาไว้ เทนเงินโกรธขนาดถึงกับคิดว่า จะทำลายตระกูล uzui ดีไหม จะฆ่าพ่อกับน้องดีหรือเปล่า เพราะสิ่งที่พ่อทำลงไปนั้น เลวร้ายมากๆ ฆ่าลูกของตัวเอง และให้ลูกห้ำหั่นกันเองได้ลงคอ ส่วนคนน้องก็จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนแบบพ่ออีก และอาจจะมีคนโดนแบบนี้ต่อไปก็ได้ แต่ท้ายที่สุด เทนเงินก็ตัดใจ ฆ่าพ่อกับน้องไม่ลง เพราะยังไงคนคนนั้นก็ยังเคยเป็นพ่อกับน้องอยู่ดี ถือเป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยที่มีปมเศร้ามากๆ เห็นปกติเป็นคนฉูดฉาดฮาฮาเกียนๆ แต่กลับมีอดีตสุดดำมืด ที่โหดร้ายและน่าเศร้าไม่แพ้คนอื่นเลย
คิวแอนด์เอ
คิว แอนด์เอ
พี่ฮะพี่ฮะได้ยินว่าเทนเงินมีหูที่ดีมาก หูของเทนเงินรับรู้ได้ดีขนาดไหนล่ะฮะ
เทนเงินมีการรับรู้เสียงที่เฉียบคมมาก แม้จะกำลังต่อสู้อยู่ก็สามารถได้ยินเสียงรอบข้างได้เป็นอย่างดี ต่อให้เสียงจะเบาก็ไม่พลาด และเทนเงินยังมีวิธีการอ่านการโจมตีของคู่ต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร โดยจะใช้โน้ตดนตรีเข้ามาช่วย เขาสามารถอ่านจังหวะการโจมตีของคู่ต่อสู้ และเปลี่ยนให้เป็นโน้ตเสียงต่างๆ เพื่อจะได้รู้ช่องโหว่หรือจุดบอดของคู่ต่อสู้ ถือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่เหมาะกับเสาหลักเสียงสุดฉูดฉาดอย่าง Uzui เทนเงินมากๆ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับอดีตอันดำมืดของ Uzui เทนเงน อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับภาคนี้เยอะหน่อย แล้วก็จากที่ผมทำคลิปภรรยาทั้งสามของเทนเงนไป ก็มีคนถามมาว่าทำไมเทนเงนถึงมีภรรยาตั้งสามคนเลยล่ะ ซึ่งจริงๆแล้วที่เทนเงนมีภรรยาสามคนนั้น ก็เป็นเพราะการจับคู่ให้ โดยคนที่จับคู่ให้นะครับก็คือเจ้าบ้าน เจ้าตัวไม่ได้เป็นคนหามาเอง อาจจะเพื่อผลประโยชน์ตามแนวพ่อเทนเงนนั่นแหละ เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ถ้ามีคนยังสงสัย เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกกัน เพราะข้อมูลส่วนนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ไม่ได้มีเปิดเผยออกมามากมายอะไรเลย แต่มีแค่ประโยคเล็กๆเท่านั้น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ อ้อ แล้วก็ใครอยากส่ง fan art สามารถส่งมาได้ทางเพจ Garunto เลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นในคลิปถัดๆไป แล้วเจอกัน